สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาการงาน ในชั่วโมงที่สามนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อการดูแลเสื้อผ้าอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงการซักเสื้อผ้า ซึ่งเป็นวิธีการดูแลรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าวิธีหนึ่ง แล้วก็ได้พูดถึงการตากการเก็บ การรีดผ้า อย่างคร่าวๆไปแล้ว ในชั่วโมงนี้จะมาพูดถึงการพับเสื้อผ้า ซึ่งการพับเสื้อผ้า ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ออย่างเช่นการพับ ผ้าเช็ดตัว มีขั้นตอนอย่างไร การพับ เสื้อเชิ้ตมีวิธีการขั้นตอนอย่างไร การพับ กางเกง มีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร เราก็ ไปดูกันเลยนะคะ ในคาบนี้จะพูดถึงวิธีการขั้นตอนของการพับ ผ้าแต่ละชนิด ตัวอย่างแรกนะคะก็เป็นการพับผ้าเช็ดตัวค่ะ ก็ให้พับทบครึ่งไปเรื่อยๆจนมีขนาดตามต้องการนะคะ สองนะคะก็เป็นการพับชุดชั้นในนะคะ ก็คือพับส่วนบนเข้าหากันตามรอยปะของรูปนะคะ แล้วก็พับ ส่วนข้างบนลงข้างล่าง ตามรูปเลยนะคะ สาม เสื้อกล้ามก็พับตามรอยปะตามรูปเลยนะคะ ก็คือการพับขอบ เสื้อเข้ามาทั้งซ้ายและขวา แล้วก็พับ จากด้านด้านบนทบลงไปสู่ด้านล่าง ก็จะได้ตามรูปที่สามนะคะ สี่นะคะคือการพับเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาวหรือเสื้อแขนสั้น วิธีการพับก็คือพลิกด้านหลังของตัวเสื้อ แล้วก็พับปลายแขนเสื้อทั้งสองเข้าหากัน สาม พับด้านข้างของตัวเสื้อเข้าหากึ่งกลางทั้งซ้ายและขวา สี่ พับชายเสื้อขึ้นมาทบ ประมาณสองครั้งก็แล้วแต่ขนาดของเสื้อค่ะ บางตัวก็ได้หนึ่งทบ บางตัวก็ได้สองทบ ห้า พลิกด้านหน้าขึ้นมาเพื่อนำไปเก็บ ให้เรียบร้อยนะคะ ห้านะคะก็คือการพับกางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวก็ตามนะคะ หนึ่ง กางกางเกงออก สอง พับกางเกงด้านขวาทับด้านซ้าย ก็คือเหมือนพับครึ่งเข้าหากันล่ะค่ะ สาม พับส่วนปลายของกางเกงขึ้นมาหนึ่งทบ อ่า แล้วก็ พับอีกหนึ่งทบ ถ้าเป็นกางเกงขายาวนะคะ ก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม ทบ แต่ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นก็คือ จะได้เพียงหนึ่งทบเท่านั้นค่ะ การพับผ้าในวันนี้นะคะ ก็มีรูปแบบวิธีการขั้นตอนที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ชนิดของผ้า ซึ่ง ผ้าแต่ละชนิดก็ไม่ได้มีวิธีการพับเพียงวิธีการเดียว ผ้าบางชนิดอาจจะมีวิธีการพับ สองสาม วิธีขึ้นไปก็ได้ แต่วิธีการพับเสื้อผ้าที่ครูนำมาให้นักเรียน เรียนในวันนี้เป็นวิธีการพับผ้าที่ถูกต้องและนิยมในการพับผ้าแต่ละชนิดค่ะ ซึ่งการพับผ้าก็ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ การบ้านของนักเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียน เลือกวิธีการพับผ้ามาหนึ่งชนิด และให้ ถ่ายคลิปวิดีโอการพับผ้า ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย หรือถ้านักเรียนคนไหนไม่สะดวกที่จะ ถ่ายคลิปวิดีโอ ก็สามารถถ่ายเป็นภาพนิ่ง ขั้นตอนการพับผ้ามา ได้นะคะ เช่น ถ้านักเรียนเลือกการพับ ผ้าเช็ดตัว ก็จะมีอย่างน้อยสองภาพ ก็คือการพับทบแรกและการพับทบที่สองของผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ